เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนอาจจะยังข้องใจกันสักเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือว่าระหว่างตู้ UI Goku กับ Blue Evo Vegeta เนี่ย ตู้ไหนน่าไปต่อมากกว่ากันนะครับเพราะหลายคนเนี่ยแน่นอนมีการเปิดมีการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนคือจุดนี้คือน่าจะมีใครที่ได้ตัวละครบ้างแล้ว แล้วก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ใช่ไหมทุกคนคำถามเนี่ยคือแน่นอนว่าเพชรหลังจากนี้เราจะได้เพชรเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมถามว่าเราควรจะไปลงกับตู้ไหนดีนะครับโดยอย่างแรกสุดเนี่ยผมต้องมาพูดถึงความสามารถของแต่ละตัวซะก่อนนะครับไปเริ่มกันที่ตู้โกคูก่อนนะครับแน่นอนว่าตู้โกคูเนี่ยเราจะเห็น line up เนี่ยคือแค่มี God Goku กับเคฟล่าใช่ไหมไม่ใช่เคฟล่าคอลิฟากับเคลนะฮะที่ต่างออกไปจากตู้เบจิต้าซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมพูดตรงนี้เลยผมมองว่า God Goku ไปได้เยอะกว่านะฮะเพราะ God Goku เนี่ยจะเป็นตัวละครที่อย่างแรกเลยคือติด God คีติดทรง Family นะครับเล่นกับโกคูตัวหลักก็ได้นะครับและด้วยความที่ว่า God Goku เนี่ยเป็นสีเขียวที่เอาจริงๆก็ดักทางตัวอย่าง UI Goku พอสมควรแหละนะฮะแล้วก็เป็นตัวเขียวที่ดีมีการ์ดเขียว E ด้วยเอาไว้เริ่ม combo พวกสายหลบแบบนี้มันได้อยู่แล้วนะครับไม่พอเนี่ยเขามี Equipment เฉพาะตัวที่ค่อนข้างที่จะทำให้ทีมเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นเพราะว่า Equipment เขาเนี่ยดีมากๆทุกคนมีการเพิ่ม Pure Stat แค่ใส่ God Goku ไปในทีมเนี่ยอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวัดกันเท่าที่เห็นเนี่ยระหว่างตัวที่แตกต่างเนี่ยผมว่า God Goku ดีกว่าฟิวชั่นซามาสึของฝั่งเบจิต้าแน่ๆนะครับแต่ประเด็นคือสิ่งที่คนมาเปิดตู้เนี้ยหลักๆคืออยากได้ตัวหน้าตู้นะครับก็คือ UI Goku ไม่ก็ Blue Evo นะครับเราไปเริ่มดูจาก UI Goku ก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือ UI Goku เนี่ยนะครับหน้าที่หลักๆของเขาคือป่วนนะฮะไอการที่มีเกตหลบแล้วแบบมายืนถ่วงเวลาเนี่ยนะครับมันคือการป่วนเกมแหละหลักๆคืออย่างเช่นเราเล่นตัวละครหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัว damage หลักของเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราต้องการถ่วงเวลาสักนิดนึงเพื่อที่เวลาเปลี่ยนตัวมันจะได้ลดมาหน่อยเราก็ใช้ตัวนี้ทำได้นะครับซึ่งศัตรูเนี่ยจะไม่ผีผามตีเข้ามาแน่นอนโดยเฉพาะเวลาที่แปลงร่างเป็น MUI แล้วเนี่ยนะครับเพราะโดนเคาน์เตอร์อีกก็จะพูดได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ป่วนโดยสมบูรณ์นะครับ damage เนี่ยถ้าถามว่าแรงไหมคำตอบคือผมมองว่าเป็นตัวที่ damage การ์ดแดงแรงมากๆนะครับแต่การ์ดเหลืองเนี่ยแทบจะ damage ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเพราะว่าแน่นอน stat เนี่ยต่างกันมากๆนะครับระหว่างแดงกับเหลืองซึ่งการที่ damage การ์ดแดงแรงเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะการเคาน์เตอร์หรือว่าการ์ดฟ้าต่างๆเขาเป็นแบบระยะประชิดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ damage การ์ดแดงด้วยนะครับ Strike Attack เนาะก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ damage แรงนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว UI เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่จัดทีมง่ายกว่าฝั่งเบจิต้านิดนึงนะฮะเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยจะติดเรื่องของเบจิต้า clan ใช่ไหมเป็นทีมฝั่งบ้านเขาอะนะครับ หลังๆมาเนี้ยทีมนี้เก่งขึ้นก็จริงนะครับแต่ตัวเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าฝั่งทรง Family แน่นอนนะครับอันนี้ก็ชัดเจนกันอยู่นะฮะแล้วจริงๆเนี่ย MUI เนี่ยก็ค่อนข้างมีจุดอ่อนที่ชัดเจนมากๆนะครับทุกคนหลายจุดอยู่พอสมควรหนึ่งเลยก็คือทุกคนเนี่ยรู้แกวเขาหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็คือถ้าเราใจเย็นจริงๆเราไม่มีทางใส่การ์ดใส่เขาแน่นอนนะฮะและการที่เขายืนเฉยๆเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับการ์ดเขียวเคาน์เตอร์ได้ก็จริงแต่ว่านั่นแหละมันก็จะเป็นเกมยืนรอแหละก็บอกเลยว่านี่คือตัวละครที่อาจจะ ไม่ได้มีอายุการใช้งานยืนยาวขนาดนั้นในเชิงที่ว่าเป็นตัวแบกเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับแน่นอนว่าจะมีคนหยิบมาใช้ได้เรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของตัวละครมันก็ทีมมันดีอ่ะทีมมันเยอะนะครับก็เอามาใช้ได้เรื่อยๆแต่ประเด็นว่าถามว่าจะเป็นตัวแบกทีมเหมือนในจุดนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยคำตอบคืออาจจะเป็นแบบนั้นได้ไม่นานนะครับทุกคนอันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมนะสำหรับ MUI Goku นะครับตัวละครลักษณะหลบแบบนี้นะฮะเราไปดูกันที่ฝั่งตู้เบจิต้ากันบ้างซึ่งแน่นอนนะครับมี แคปเบะแล้วก็ฟิวชั่นสมาสึนะครับ เดี๋ยวผมพูดนิดนึงแล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมลืมพูดถึงเรื่องคอลิฟากับเคลนะครับถ้าถามว่าคอลิฟากับเคลเทียบกับแคปเบะตรงๆแล้วเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยชอบแคปเบะสักเท่าไหร่นะครับคือแคปเบะเนี่ยเป็นตัว sup ที่น่าจะดีที่สุดสำหรับทีมโกคูเวจิต้าแหละนะครับทีม Universe Left เพราะเขามีการเรื่องของการแจก Cancel Buff นะฮะจะเห็นว่าเบจิต้ากับโกคูเนี่ยมี Endurance ก็จริงแต่ไม่ Cancel Buff นะครับการที่ใส่แคปเบะไปในทีมเนี่ยจะทำให้ทีมเราสามารถ Cancel Buff ได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นมานะครับแต่แคปเบะเนี่ยแน่นอนว่ามีปัญหาในแบบของตัวเองเนื่องจากว่าเป็นตัวสีแดงผมพูดตามตรงนะครับคลิป showcase ที่กำลังจะมาเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นความสามารถแคปเบะเต็มๆบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางเคลกับคอลิฟามากกว่าในเรื่องของสีแล้วกันเนาะเคลกับคอลิฟาเนี่ยจะเป็นตัวที่โดยเฉพาะทั้ง2สีเนี่ยคือชนะตัวหน้าตู้ของตัวหลักทั้ง UI ไซแล้วก็บูอีโวเบจิต้านะครับทุกคนคือชนะสีทั้งคู่เลยก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ คือมันใช้ประโยชน์ในด้านการชนะสีได้แหละหลักๆประมาณนี้แล้วกันเนาะฝั่ง Sparking 1% ของทั้ง2ตู้นะครับไปดูที่ตู้เบจิต้ากันต่อนะครับก็เบจิต้าเนี่ยนะครับไปดูกันสักเล็กน้อยว่าตัวละครนี้เด่นเรื่องอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลยคือเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้น combo นะครับทุกคน combo ยาวมากๆหลายๆคนน่าจะเจอมาแล้วแหละเขา combo แทบจะไม่หยุดเลยนะฮะแต่ปัญหาของเบจิต้าเนี่ยคือ damage เนี่ย ไม่ได้แรงนะครับทุกคนเพราะว่าเรื่องของการ combo เนี่ยจุดนี้คือเราจะเห็นได้ว่ามัน combo อ่ะไม่ได้แบบโอ้โหไป99เกิน99เหมือนได้มาก่อนแล้วนะครับเพราะเขาปรับเกมไปแล้วนะฮะดังนั้นตัวละครสาย combo เนี่ยแน่นอนต่อให้ combo ได้ยาวแค่ไหนสุดท้ายก็มีจุดจบอยู่ดีนะครับแล้วก็พูดได้เลยว่ายิ่ง combo ไปนาน damage ก็ยิ่งหายนะครับ คือ combo ยาวจริงแต่ damage เนี่ยไม่ใช่ key เลยนะครับไม่ได้สามารถจัดการใครใน1 combo หรืออะไรอย่างนั้นได้นะครับค่อนข้างจะ เป็นตัวที่ช่วยยืดเกมมาทางเราแหละนะครับคือ combo ไปเรื่อยๆ combo ไปเรื่อยๆนะครับแต่มีข้อยกเว้นนะครับในกรณีที่ดาวสูงเนี่ยผมบอกเลยว่าเบจิต้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวปัญหาของฝั่งตรงข้ามมากๆเลยนะครับถ้าเขาเริ่ม combo ได้โดยแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปในตั้งแต่ฝั่งโกคูเนาะว่าเบจิต้าเนี่ยอาจจะจัดทีมยากกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปดูตรงนี้นะฮะทุกคนคือทีมของเบจิต้า clan เนี่ยนะฮะตัวที่เหมาะกับเอามาเล่นจริงๆเนี่ยทุกคนจุดนี้คือมีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็มาจินเบจิต้าเนี่ยตรงก็จริงทุกคนแต่ CBT มันเนี่ยไม่ได้ buff ใครเนาะก็อันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะฮะมีซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าตัวไดมะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับซูเปอร์ทัง โกฮังทรังนี่ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าคือเนี่ยฝั่งของเบจิต้าเนี่ย ตัวละครที่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเบจิต้า clan จริงๆเลยอ่ะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ด้วยความว่าเบจิต้าเนี่ยตรง tag God Ki แล้วก็ยูเลฟเนี่ยก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะคือจัดทีมอย่างอื่นก็ได้แหละนะครับดังนั้นก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเรื่องการจัดทีมนะฮะอาจจะตัวเลือกทีมน้อยกว่าฝั่งโกคูนิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะฮะ โอเคแล้วเนี่ยผมพูดข้อดีของทั้ง2ตัวเนี่ยสรุปแล้วตัวไหนดีกว่ากันใช่ไหมทุกคนอันนี้คือเป็นคำถามที่เอาจริงๆอ่ะตอบยากมากๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมเอ็นเอียงไปทางตัวไหนมากกว่าในจุดนี้แค่ในจุดนี้นะทุกคน ผมมองว่าเบจิต้าเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับ ถามว่าเพราะอะไร คือ MUI เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งก็จริงนะครับทุกคนแต่มันมีความยากในการเล่นนะฮะ เราต้องรู้ตื้นลึกหนาบางพอสมควร กับเกมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ของ MUI ให้ได้สูงที่สุดเนี่ย ผิดกับเบจิต้าที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ friendly กับผู้เล่นใหม่ในจุดที่การ combo เนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจโดยเฉพาะคนที่ผ่านการฝึกกับทรังส์มาแล้วเนี่ยนะครับรู้วิธี charge step รู้วิธี combo ต่างๆเนี่ย เบจิต้าจะมีภาษีดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเบจิต้าเนี่ยค่อนข้างครบครันกว่าในฐานะตัวละครสายรุกคือ MUI เนี่ยจะค่อนข้างพึ่งความผิดพลาดของศัตรูมากกว่าเบจิต้าเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับถ้าเราเริ่ม combo ได้แล้วเราจับจังหวะเรารู้วิธีใช้หรือ การ combo ต่างๆของเราเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆแต่ฝั่ง MUI เนี่ยถ้าศัตรูไม่ได้พลาดพลั้งไม่ได้ยิงการ์ดมั่วไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ย ก็หาประโยชน์ใช้ค่อนข้างยากพอสมควรดังนั้นถ้าถามกันตรงๆเนี่ยผมยังเอ็นเอียงไปฝั่งบูอีโวมากกว่าในจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเตือนนิดนึงนะทุกคนคือที่ผมบอกไปเนี่ยว่าผมชอบบูอีโวกว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าบูอีโวเก่งกว่า MUI แบบไม่เห็นฝุ่นเลยทุกคนมันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับตัวละคร2ตัวนี้ค่อนข้างมีความสูสี แล้วก็ทำหน้าที่คนละแบบกันนะครับแต่แค่ผมรู้สึกว่าถ้าเปิดบูอีโวให้ได้ดาวสูงเนี่ยจะค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้เพราะผมมองว่าอายุการใช้งานอย่างตัวละครอย่างบูอีโวเนี่ยค่อนข้างจะยาวนานนะครับเพราะว่าเป็นตัว combo ทุกคนมันไปไหนมาไหนได้หมดอะไปได้แทบทุกทีมมีประโยชน์ตลอดซึ่งอาจจะถ้าพูดตรงๆก็ MUI ก็เหมือนกันแหละนะครับเอาไปใส่เป็นตัวป่วนอะเนาะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับหน้าที่เนี่ยคนละหน้าที่กันเลยนะครับตัวนี้ตัวป่วนเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวรุกนะครับตัว combo ตัวหนึ่งรุกตัวหนึ่งรับแหละอะอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งคำถามอีกข้อหนึ่งก็คือ เราจะเปิดถึงดาวเท่าไหร่ดีนะครับทุกคนอันนี้คือน่าจะ ผมจะได้มาบ่อยที่สุดละประเด็นคือตอนนี้ตู้มันเป็น triple นะทุกคนก็คือได้ตัวแรกเนี่ย4ดาวใช่ไหม4ดาวแล้วก็อีก1 C power ก็จะเป็นอีก100 C power ก็จะเป็น5ดาวใช่ไหม ซึ่งการเปิดได้2ตัวเนี่ยก็คือปาไป7ดาวแล้วถูกไหมทุกคนมันก็จะค่อนข้างที่จะจบได้ที่2ตัวเหมือนเดิมแหละนะครับแต่ถามว่าดาวเท่าไหร่เนี่ยจบได้จริงๆทุกคนสำหรับผมนะผมมองว่า6ดาวพอแล้วนะครับถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปหรือเติมน้อยเนี่ยไม่ต้องพยายามไปต่อไปกว่านั้นนะครับหรือถ้าเปิดได้2ตัวเนี่ยก็คือจบ แต่ผมจะเตือนไว้อย่างหนึ่งสำหรับใครที่ไม่อยากลงเพชรเยอะทุกคนเปิดได้4ดาวเนี่ยหยุดได้เลยนะครับแล้วเราค่อยๆไปยัด Multi C Power นะทุกคนมันจะได้มาเรื่อยๆในช่วงอีเวนต์นี้นะครับเอาไปยัดไปให้6ดาวนะครับแล้วก็พอเลยก็ได้นะครับทำแบบนั้นก็ได้แล้วก็เก็บเพชรรอ part 2เลยอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครชอบมากๆจริงๆอ่ะอาจจะไปต่อหน่อยก็ได้ทุกคนมันจะได้เก่งขึ้นอีกเนาะมันก็เกมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วยิ่งดาวสูงมันก็ยิ่ง stat สูงนะครับก็ concept ก็คือประมาณนั้นแต่ถ้าถามผม6ดาวพอได้แล้วนะครับก็มาสรุปกันอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ2ตู้นี้นะครับระหว่าง MUI กับ Blue Evo นะฮะคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่ยากมากๆที่จะให้วัดกันตรงๆว่า2ตัวนี้เก่งใครเก่งกว่ากันทุกคนเพราะเราต้องใช้เวลากับมันอีกเยอะและจะต้องเห็นว่า part 2 part 3เป็นอะไรใช่ไหมทุกคนบางที2ตัวนี้ที่เก่งมากๆในจุดนี้เราเจอตัว part 2 part 3ที่ออกมาทำให้เล่นให้2ตัวนี้เล่นไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะทุกคนนะอันนี้คือความเสี่ยงของเกมนี้อยู่แล้วนะครับ meta มันไปไวมากๆโดยเฉพาะในช่วง anniversary นะครับดังนั้นเนี่ยไปตัวที่ชอบเลยก็ดีเหมือนกันนะครับเลือกตัวที่เราชอบเลยชอบ Blue Evo ไป Blue Evo เลือก MUI ไป MUI แค่นั้นเองนะครับจุดนี้เรายังสรุปอะไร 100% เกี่ยวกับ meta ที่จะเปลี่ยนไปไม่ได้นะครับทุกคนแค่มองในจุดนี้ ผมรู้สึกว่า Blue Evo อาจจะไปได้ไกลกว่านะครับแค่ในจุดนี้เท่านั้นนะทุกคนแค่ใน part 1เนาะแต่ว่า part 2 part 3เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะฮะทุกคนคือค่อนข้างบอกเลยว่า2ตู้นี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างตัดสินใจยากส่วนตัวผมก็ยากเหมือนกันที่จะเลือกระหว่าง2ตู้นี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับผม